โอ้มีแต่ตัวสวยๆครับผม นะครับ พี่น้องผู้ใดสนใจนะครับผมก็ติดตามคลิปนี้ด้วยครับ เจ้าของเพิ่น สิปล่อยงัวครับผม นะครับแต่ละตัวโอ้โหครับอันนี้ก็มีควายแต่ว่าควายนี่เพิ่นว่าเพิ่นสิปล่อยอยู่แต่ว่าตอนนี้เพิ่นยังบ่ทัน อยากปล่อยครับ เดี๋ยวจังเว้ากันในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเบิ่งครับผม ผู้ใดสนใจครับเบิ่งคลิปนี้นะครับพี่น้องครับผมครับสวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมอยู่บ้านมอดินแดงครับพี่น้องครับกะ มีเกษตรกรรายหนึ่งครับเพิ่นเลี้ยงงัวครับเป็นงัวบราห์มันครับส่วนหลายก็สิเป็นบราห์มันเลือดสูงครับพี่น้องครับเนี่ยมี ตัวหนึ่งครับที่เพิ่นใส่ขายครับเป็นพอพันธุ์บักใหญ่เลยครับผม ครับพี่กองสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับพี่กองครับผมขอเบอร์โทรก่อนเลยครับผม
084 ครับ 787 1379 ครับ
ครับอยู่ตรงไหนเนาะพี่กองเพิ่นสิปล่อยครับ
อันนี้ลูกซีไว้ครับผมลูกซีไว้ลูกซีไว้ลูกกระทบครับ
เป็นซีไว้ลูกกระทบเนาะ
ครับผม
เป็นพอพันธุ์ครับ
ครับเป็นพอพันธุ์ครับ
โอ้เพิ่นห่าวคักอีหลี
ตอนนี้มีตัวเมียเป็นสัตว์ตัวหนึ่งครับก็เลย
ขี้ดื้อสักหน่อยนึง
เป็นดื้อๆครับปกติแล้วเชื่องครับเชื่องมากครับเวลานอนนี่หยอกได้ครับ
อ๋อครับผม อยู่ ในฟาร์มมีแม่พันธุ์ขึ้นครับพี่น้องครับเพิ่นก็เลยสีหวงๆสักหน่อยนึง
ครับ เวลานอนหยอกได้ครับตอนนี้มัน คือในคอกเป็นสัตว์ตัวหนึ่งครับตัวเมียเป็นสัตว์ครับก็เลย
ครับโอ้ กะโหลกนี่ได้
บ่นิ่งมันไหนครับ
กะโหลกนี่ถอดซี่ว่ายมาเลยพี่กองตัวนี้เพิ่นอายุหลายไปได้แล้วครับ
แม่นครับ 2 ปีครับ
ประมาณ2 ปีนะครับพี่น้องครับ
ครับเกิดเดือนตุลาครับเกิดยุคคอกนี่แหละครับ
อ๋อเกิดเดือนตุลานี่สิครบ2 ปีครับพี่น้องครับ
แม่นครับ
พี่กองเพิ่นว่า
ผสมได้แล้วครับผสมได้แล้วแต่ว่าผมบ่ให้ผสมยุคคอกครับผม
เพิ่นใส่วิธีการผสมเทียมอยู่ฟาร์ม
ใช่ครับ
อยู่นี่เพิ่นก็เลยบ่อยากให้มันขึ้นทับเพราะว่ามันสีเลือดชิดเนาะสูงมากครับสูงแล้วก็สรีระดีครับเบิ่งแข้งขา
สูงครับ สวยครับ
พี่กองตัวนี้พี่กองสิเปิดเท่าไหร่ครับนี่บอกพี่น้องแน่ครับผม
ตอนนี้ผมเอาแบบว่ามาเบิงก่อนครับยังคุยกันหนาคอกดีกว่า
ครับตรงนี้เฮากับง่ายๆก็คืออยู่ตรงคลองฮีโร่
ครับคลองชลประทานครับคลองชลประทานบ้านหำแหพลทองครับ
บ้านโพธิ์ทองหามแห ครับอยู่หัวสะพานเลยครับพี่น้องนี่รถหลายๆนี่ครับนี่
ครับครับผม
จอดเลยเลี้ยวซ้ายมาเลยครับหันหน้าไปทางผู้ใดอยากได้เอาไปคุ้มฝูงกับสบายเลยเนาะพี่กองเนาะ
เชื่องครับ มาเบิงก่อน ครับจับได้เบิดสุหม่องครับนี่
ครับ
แต่ตอนนี้ก็คือมีตัวเมียเป็นสัตว์ก็เลยเป็นบ่นิ่งครับครับ
จังไหนกะพี่น้องโทรมาหาพี่กองได้เด้อครับ
ครับ
ผู้ใดอยากได้ก็ฝ่าวโทรครับผม
ครับ
มีตัวใดอีกบ่ครับนอกจากตัวนี้ที่จะปล่อยครับ
มีครับลูกซุปเปอร์เอ็กครับ
โอเคครับเดี๋ยวอีกสักครู่ครับเดี๋ยวเข้าตามไปเบิ่งครับ
ครับ ดวงตะวัน5 ล้านครับ
โอ้
ออกได้2 อาทิตย์ครับ
สวยสวยตัวนี้สวย โอ้ครับ อย่าเต็มล้นเลยพี่น้องครับอีกตัวหนึ่งครับที่พี่กองเพิ่นจิปล่อยนะครับพี่น้องตัวนี้ครับพี่กองแนะนำเลยครับผม
ครับ ซุปเปอร์เอ็กครับ ลูกซุปเปอร์เอ็กครับสวยครับ
แม่เพิ่นตัวไหนครับ
แม่ตัวนี้ครับ
แม่ตัวนี้เนาะครับพี่น้องครับ
เป็น F1 ครับ
แม่เพิ่นกับ F1
ครับ F1
นะครับบัดนี้เพิ่นกับผสมออกมาครับเป็น ลูกซูเปอร์ X อู้พอพันตัวนี้
ครับ F เป็น F2 ได้ครับ
เป็น F2 ได้นะครับ
ครับ
อายุอะไรไปไหนแล้วครับพี่กอง
ปีเดียวครับพี่
อายุ1 ปีนะครับพี่น้องครับนี่ลูกซูเปอร์
ครับ
X ครับ
ปีเดียวครับ
สีได้เลยครับผม
สวยครับสวย
หุ่นดีครับนี่ครับพี่น้องครับเบิ้งนะครับ
สวยครับ
นี่ครับ อันนี้อีกตัวหนึ่งครับที่เพิ่นจะขายนะครับงัวเพิ่นมีพอสมควรครับนะครับแม่ขายบ่ล่ะ
ครับ แม่ หัวหน้าเพิ่นเพิ่งผสมไอ้อเมริกันให้เมื่อกี้ครับ
อ๋อมือบ้านวันซื่อนี่บ่ครับ
เมื่อนี้ครับเป็นสัตว์
แม่นบ่อ๋อมือนี่เมื่อกี้นี่แล้วครับอ๋อ
ครับเป็นสัตว์ที่ว่าเป็นง้อผู้ว่นนี่แหละครับ
อ๋อครับผมนี่ครับพี่น้องครับ
นี่แหละครับเพิ่นว่นคู่นี้ว่นครับผมเปิดไว้12ครับ
ตัวนี้ครับ 12นะครับไว้120,000 บาทนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
ครับตัวนี้ก็ อายุแค่ปีเดียว
ปีเดียวครับปีบ่ท่านในพ่อปีครับเชียงทั้งแม่ทั้งลูกครับจับได้ครับ
ครับ ครับ ครับ
นี่แม่ครับจับได้ครับ
แม่ก็งามตัวนี้เพิ่นเปิด120,000นะครับพี่น้องครับผมอาจจังโทรมาสอบถามได้เพิ่นมาตามแม่ตัวนี้
ครับผม ตัวนี้เชื่องมากเลยครับเนี่ย
อันนี้ตัวแรกนะครับพี่น้องพี่กองเปิดเลยตัวนี้เอา
ครับ ผมเปิดไว้22ครับ
220,000นะครับพี่น้องครับผม
ครับ
มาต่อรองได้ครับผมมาคุยกับพี่กองพี่กองน่ารักครับ
ครับ น่ารักครับ
ผมการันตีครับ <laughs> แล้วก็
เชื่องครับจับได้หมดครับ
ฟังนี่ครับ ตัวแรกครับพี่น้องครับนี่คือลูกของ CY096 ครับไอ้เพิ่นก็อยากห่าวกันไปเลยแล้วครับอ่ะโอเคครับขอบคุณครับพี่กองครับคอกนี่นะผู้ใดท่านโทษกับท่านได้ครับผมว่ายังสั้นแหละเนาะพี่กองเนาะ
จับได้หมดครับ จับได้หมดครับ เป็นสัตว์ครับเป็นสัตว์ ครับผม
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับครับผมครับสวัสดีคัรับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีคร บ